วันนี้ได้เลื่อยวงเดือนมาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายของ PUMA ก็เลยเอามาลองตัดชิ้นงานดูนะครับ ตัดไปหลายชิ้นเลย ตัดทั้งตัวไม้ยางพาราประสานนะครับ ที่มีความหนา 20 มิล ตัดไม้ท่อนนะครับ ตัดไม้แผ่นที่เป็นไม้จริง ตัดเหล็กกล่อง เหล็กกล่องขนาด3คูณนิ้วครึ่ง ตัดเหล็กแผ่นด้วยนะครับ เหล็กแผ่นมีความหนา 3 มิล ชิ้นงานที่ตัดออกมาถือว่าน่าพอใจมากนะครับ รอยตัดสวยมาก และการตัดเหล็กไม่มีประกายไฟเลยนะครับ ไม่มีสะเก็ดไฟเลย แต่ว่าระหว่างการตัดเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลย คือเรื่องของเศษเหล็กที่เกิดขึ้นระหว่างการตัดเป็นเศษเล็กๆนะครับ มันค่อนข้างที่จะกระเด็นกระจัดกระจายรอบทิศทางเลย เพราะฉะนั้นตอนที่ตัดเนี่ยควรจะต้องใส่เครื่องป้องกันด้วยควรจะใส่แว่นตาสำคัญมาก ในการตัดไม้นะครับ รอยตัดเรียบเนียนมากแทบไม่มีรอยฟันเลื่อยเลย จะมีก็เป็นรอยเสี้ยนเล็ก ๆ บ้างนิดหน่อยเท่านั้นเอง ที่เลื่อยวงเดือนตัวนี้สามารถที่จะตัดได้ทั้งไม้และเหล็กนะครับก็เพราะว่าเป็นเลื่อยวงเดือนอเนกประสงค์ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนของ PUMA นะครับ รหัสของเขาก็คือ PMS 135BL สำหรับสายช่างหรือสาย DIY ที่ต้องทำทั้งงานไม้และงานเหล็กนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า เครื่องมือตัวนี้รองรับกับงานที่ทำอยู่ได้ไหม ถ้าสามารถรองรับงานที่ทำอยู่ได้เนี่ยผมว่าเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าจะมีติดไว้นะครับ ใบเลื่อยของเขาที่ให้มาเนี่ย ตัวใบเลื่อยจะเป็นใบคาร์บายแบบนี้ขนาด 5 นิ้ว จำนวน 30 ฟันนะครับ ในการตัดถ้าเป็นการตัดตรงๆหรือว่าตัดแบบ 90 องศาเนี่ยระยะที่ตัดได้จะอยู่ที่ 46 มิล แต่ถ้าเป็นการตัดองศานะครับที่ 45 องศาระยะที่ตัดได้จะอยู่ที่ 28 มิล การปรับระยะของใบตัดนะครับสามารถปรับได้ง่ายๆเลย มีแกนล็อกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับใช้มือบิดได้เลย ไม่ต้องใช้ประแจขันนะครับ ปรับระยะตรงนี้ เลื่อนปรับนะครับเลื่อนปรับระยะตามที่ต้องการ พอได้ระยะแล้วล็อกให้แน่น การปรับองศาตัวล็อกจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ใช้มือบิดได้เลยเหมือนกัน ด้านหลังก็จะมีสเกลบอกนะครับมีระยะบอกอ้างอิงจากระยะตรงนี้ก็ได้ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีไกด์องศาบอกว่า15 30 45นะครับ หรือปรับระยะขององศาตามที่ต้องการก็ได้ พอปรับองศาได้แล้วนะครับล็อกให้แน่น ตรงนี้ใช้มือบิดได้ไม่ต้องใช้ประแจนะครับก็ค่อนข้างง่ายแต่ว่าตอนที่จะบิดล็อกเนี่ย ก็ต้องบิดให้แน่นหน่อยบิดให้ตึงมือหน่อย เลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์เนี่ยจะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านความเร็วรอบสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 5,800 รอบต่อนาที แต่ในการใช้งานเนี่ยเขาจะมีความเร็วรอบให้เราเลือก 2 ระดับ ความเร็วรอบระดับที่1นะครับจะมีความเร็วรอบ 3,800 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับการตัดโลหะถ้าต้องการตัดไม้นะครับให้เลือกความเร็วรอบระดับที่2จะมีความเร็วรอบอยู่ที่ 5,800 รอบต่อนาที ในเรื่องของวัสดุและงานประกอบนะครับก็ถือว่าดูดีมีมาตรฐานดีเลยกาดด้านบนตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ด้านหลังตรงนี้เป็นช่องทางออกของตัวฝุ่นหรือว่าขี้เลื่อยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถที่จะต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ไหมหรือว่าเขามีตัว อุปกรณ์เสริมที่เป็นถุงเก็บฝุ่นหรือว่าตัวขี้เลื่อยไหมนะครับถ้ามีอุปกรณ์ตัวนั้นขายแยกต่างหากด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะดีทีเดียวเพราะว่า เวลาตัดเนี่ยจะทำงานได้สบายขึ้น กาดด้านล่างตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ก็จะเป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงนะครับ มือจับตรงนี้นะครับมียางกันลื่นมาให้รวมถึงมือจับเสริมด้านหน้าตรงนี้ก็จะมียางหุ้มมาให้ด้วยนะครับจับแล้วไม่ลื่น จะเห็นว่าตรงนี้มีประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วยประแจหกเหลี่ยมนี้นะครับใช้ในการล็อกไกด์นำตัด เขามีไกด์นำตัดมาให้ด้วย ไกด์นำตัดเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเมื่อใส่ไกด์นำตัดนะครับปรับระยะได้เรียบร้อยแล้ว ให้เอาประแจหกเหลี่ยมขันล็อกไกด์นำตัดนะครับขันที่น็อตหกเหลี่ยมตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเลือกโหมดความเร็วรอบ ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ความเร็วรอบระดับที่1ความเร็วรอบระดับที่2เดี๋ยวลองดูการทำงานของมอเตอร์กันนะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ระดับที่1นะครับ เดี๋ยวลองดูระดับที่2 ความเร็วรอบนะครับ การทำงานของมอเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ สวิตช์ตรงนี้ นะครับ อยู่ๆถ้าเรากดสวิตช์เลยเนี่ยกดไม่ลง จะต้องกดปุ่มนะครับ ตรงนี้ก่อนเป็นปุ่ม safety จึงจะสามารถที่จะกดสวิตช์ให้มอเตอร์ทำงานได้ แบบนี้ ปุ่ม safety นี่มีทั้งสองข้างเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านข้างมอเตอร์ตรงนี้ ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มล็อกแกนมอเตอร์ ให้เรากดปุ่มตรงนี้ลงนะครับ เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนใบ ถ้าเรากดปุ่มสีเหลืองเนี่ยใบจะไม่หมุนตาม สามารถที่จะใช้ประแจขันนะครับ เพื่อถอดใบได้ ถอดเปลี่ยนใบได้ สำหรับแบตเตอรี่จะเป็นแบตลิเธียม 20 โวลต์นะครับเขามี 2 ขนาดให้เลือก ก็คือ 2 แอมป์กับ 4 แอมป์ ขนาดที่ผมสั่งมาเนี่ย ก็คือ 2 แอมป์นะครับ ก็จะเป็นก้อนขนาดเท่านี้ ถ้า 4 แอมป์ก็จะหนากว่านี้ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้งานต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลานานเนี่ย ผมว่าขนาด 2 แอมป์ก็เพียงพอ แต่ถ้าใครที่ต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะครับ แล้วไม่อยากเปลี่ยนแบตบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ ให้เลือกใช้เป็นขนาด 4 แอมป์ ก็จะทำงานได้ต่อเนื่องนานกว่า อุปกรณ์เนี่ยเขาจะขายแยกกันนะครับ เลื่อยวงเดือน แบตเตอรี่ รวมถึงแท่นชาร์จ ตัวเลื่อยวงเดือนที่เป็นเครื่องเปล่านะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 ถึง 3,800 บาท แล้วแต่ร้าน แต่ละร้านขายไม่เท่ากันนะครับ ในชุดเนี่ยเขาก็จะมาเป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ และในกล่องนะครับ เวลาเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยเขาจะมีกระเป๋าผ้ามาให้ด้วยนะครับ แถมกระเป๋าผ้ามาให้ด้วย พอเปิดกระเป๋าผ้าออกมาก็จะมีอุปกรณ์ที่มีนะครับ ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนที่เป็นเครื่องเปล่า มีไกด์นำตัด มีคู่มือและใบรับประกัน สำหรับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 2 แอมป์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 990 บาท ถ้าเป็นขนาด 4 แอมป์จะอยู่ที่ประมาณ 1,890 บาท ส่วนแท่นชาร์จนะครับ ราคาประมาณ 770 บาท นี่ก็เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายอเนกประสงค์ขนาด 5 นิ้วของ PUMA นะครับ ที่ผมเอามาแนะนำกันวันนี้